สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับแอททราจสีขาวกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วกับรุ่นนี้นะคะ Attrage นะคะ Active CVT นั่นเองค่ะ
นี่รวมค่าสีแล้วนะครับอยู่ที่ 536,000 บาทนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็โปรพิเศษจริงๆเนาะกับลูกค้าที่รับรถคันนี้นะคะ ใช้เงินรับรถเพียง 20,000 บาทเท่านั้น
20,000 บาทครับรับดอกเบี้ยครับ 2.49% เท่านั้นเองเพราะลูกค้าเลือกส่งแค่
5 ปี
5 ปีนะครับในค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ
ก็สบายๆเลย
9,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ ใช้ 20,000 ก็ได้ดอกเบี้ยต่ำแล้วเนาะ 2.49 เท่านั้น แถมยังได้โปรโมชั่นแต่งเต็มทั้งคันด้วยนะคะ
แต่งเต็มให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับจากเดิมไฟอาจจะเป็นไฟส้มๆฮาโลเจนเนาะเปลี่ยนใหม่เป็นไฟวงแหวนนะครับ BM Style สีขาวแบบนี้เลยนะค้รับ
ใช่แล ว กับตัวนี้จะเป็นไฟซีนอนนั่นเองนะคะ ก็
แล้วก็แน่นอนครับสเกิร์ตมาด้วยกันนะครับนี่เลย
วงแหวนล้อมรอบสวยๆค่ะกับลูกค้านะคะเลือกเป็นรับเป็นชุดของไรเดอร์นะคะ
นะครับ
ตัวนี้ก็จะมีไฟ daylight ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็น V2 จะเป็นท่อเหลี่ยมทรงใบไม้นั่นเองค่ะ
มีทั้ง V1 V2 นะครับให้แบบให้ลูกค้าเลือกกันเองเลยนะครับนี่ลูกค้าก็เลือกเป็น V2 นะครับสวยๆเลยนะครับสีเป็นสี่เหลี่ยมมาเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับจะไม่เต็มไม่ได้เพราะเราใส่เป็นสปอยเลอร์หลังเพิ่มให้ด้วยนะครับในชุดแต่งนี้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นทรงยกสูงแบบทรงสปอร์ตค่ะ
โอ้โหนะครับสวยๆนะครับและแน่นอนนะครับมันก็ต้องไม่จบด้วยนี่เลยนะครับต้องเปลี่ยนล้อใหม่ให้ลูกค้าแน่นอนสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ กับล้อแม็ก 15 ของเรานะคะ มีแบบให้เลือกมากมายเนาะอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นทรงแบบ
ของอะตอมิกกันอีกแล้วนะครับโอ้โห
ใช่ ก็เป็นยี่ห้อฮิตนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นแนวแบบเป็นมีปัดเงินนะ
ตัดเงินตัดแดง
แล้วก็มีทั้งตัดแดง แล้วก็มีแบบสีดำข้างในอ่ะครบเลย
โอ้โห ก็เป็นสีเขาเรียกยอดฮิตเหมือนกันนะสีตัดแดงออกมาเนี่ยแล้วก็ครอบดิสแน่นอนนะครับพอตัดแดงก็ครอบดิสกับน็อตล้อก็ต้องมาเป็นสีแดงด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วเป็นแบบสูตรสำเร็จความหล่อเนาะก็เรียบร้อยนะคะ
โอ้โห ก็จะเข้ากับพวกสเกิร์ตด้วยนะที่มีเดินเส้นสีแดงกันมาทั้งคันเลยนะครับ
ใช่ ก็ดูรับกันนะคะ ลงตัวเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีฟิล์มให้รอบคันนะคะ
ต้องบอกนิดนึงฟิล์มนี้อันนี้
เซรามิกด้วย
ลูกค้าขอพิเศษด้วยโอ้โหขอเป็นพิเซรามิกมาด้วยก็อยู่ในงบ 20,000นั่นแหละนะครับ
ใช่โอ้โหในโปรนี้ก็ได้เซรามิกแล้ว แล้วก็มีกันสาดข้างนะคะ แล้วก็รวมถึงกล้องมองภาพขณะถอยจอดเนาะก็จะติดที่จอหน้าแท้ของเราได้เลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหนะครับมีกล้องหลังเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็สั่งเพิ่มนิดนึงก็คือมีกล้องหน้าไปด้วยนะครับคันนี้โอ้โห
ก็เอาไว้บันทึกเหตุการณ์เนาะปลอดภัย
จัดเต็ม จัดเต็มหมดเลยนะครับและแน่นอนครับเบาะนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับจากเบาะเดิมเบาะผ้าก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังกันให้เลยนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
โดยคันนี้เลือกเป็นสีดำตะเข็บสีแดงนะครับ
ก็คือยอดฮิตนั่นเองนะคะ
โอ้โหนะครับ
ก็คือสวยงามลงตัวทุกอย่างครบครันแบบนี้นะคะ แต่งให้เต็มที่แล้วก็ยังมีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะคะ
วันนี้เราก็จะไปเอารถไปส่งกันที่จังหวัด
ระยอง
ระยองนะครับแล้วก็เตรียมรถเรียบร้อยแล้ว น้องหมีก็เตรียมรอในรถเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วยังไงเราก็เตรียมไปเซอร์ไพรส์หาลูกค้าถึงบ้านกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ